Hey, yo, shot, let's go all low. Lime and blue.
ไอสัตว์เย็ดแม่กูเห็นมึงเก่าแต่กูก็เผามึงยกวงไอเหี้ยส้นตีนไม่ใช่เกาเหลามึงโดนกูเหมาจนครบโซนระวังเพื่อนมึงเอาไว้ให้ดีระวังจะกลับไม่ครบคนมึงโดน get high มาจัดทรงให้รู้เอาไว้กูอย่างคม
กูเปิดบาร์แลกกันมากกว่า7คำและทำพวกมึงแม่งเจ็บกันพวกมึงมีค่าแค่เศษดินแล้วที่มึงโมนี่เสร็จยังเดี๋ยวมึงก็รู้ว่าเจ็บจริงเพราะเรามันคนละเกตกัน4คนแต่พวกกู7คิงแค่นี้ที่พวกมึงเข็ดยังไอ้สัส
กูเห็นอาการมึงก็หลอนกันจัดมันต้องใส่ฟันปลอมเพราะกูถอนฟันหักอาการมึงโคม่าจนกูอยากตามหมอกูไม่อยู่รามสองที่กูเผามันดับเห็นนั่งเงาเงาอยู่ที่หลังปราสาทหรือไม่มีใครเขามาสอนบัญญัติให้มาอยู่นิ่งๆนี่ดีดหรือขาดยาเหรอไอเวนมึงกลับไปเช็คระดับแล้วให้เกสสกัดแป๊บมึงแค่เสลดแต่กูนี่เพชรกันหลัดแท้เหมือนมาร์คซักเกอร์เบิร์กที่แม่งโดนเว็บกระกากแฮกกูส่งมึงวาร์ปกลับไปเกิดตอนที่มึงเดทอนาถแล้วมึงหนาแค่ไหนแต่ทอร์นาโดซัดพังคอมาโฟนละกันมึงเป็นทหารแค่ปลายแถวแต่คอมมานโดซัดคางโทษทีที่กูพูดมากไปหน่อยยุ่งยามไปบ่อยแต่พวกกูยิ่งกว่าโฟคิงทำผมตุ้มตามไปก่อนไอ้สัส
คือสรุปว่ามึงจะฟังลำหรือพวกมึงจะตามแค่รูปร่างที่มึงจับคนอื่นมาเปรียบมาเทียบแถวบ้านกูเรียกว่าพูดพลาดแค่เรื่องตัวเองยังเอาไม่รอดถ้ามึงยังเสือกชอบไปยุ่งยากพอมึงโดนขึ้นมาก็ดิ้นกันใหญ่ตอนโดนกูใส่แบบพุ่งพลาดกูมีคำศัพท์ที่ปลูกไว้ยังไม่ได้เกี่ยวยังไม่เก็บกูทำเพลงให้เหมือนกินข้าวกูพร้อมจะเหนียวมันให้เน็ตมึง talk shit ในแดนเปลี่ยวเอาเลยมึงเอี่ยวกันให้เอ็ดจะเอาเมื่อไหร่ก็เด้งมาแล้วอย่าลืมเสี่ยวกันให้เสร็จนะไอสัตว์เป็นบุญที่มึงได้เกิดมามึงควรจะหมอบกราบซ่องพอโตขึ้นมาก็ติดยากูควรจะจอดจากบ้องและใน MV กูเห็นมึงเลื่อนเป็นตัวประกอบผ่านกล้องไอสัตว์ทำทรงไม่ใช่เพลงดิสเพราะรัวกระจอกอย่างคอมแม่มึงเจอกับพ่อมึงตอนเขาเป็นเด็กสับเยี่ยวพอเจอจังๆก็เงียบกันหมดทำได้แค่เข็ดกัดเคี้ยวกูให้มึงเลือกจะเปลี่ยนกับแว่นหรือเอาแบบเหล็กดัดเบี้ยวจะเลือกทางไหนกูการันตีเดี๋ยวมึงได้เจ็บหนักเลี้ยว motherfucker
ไอสัตว์เย็ดแม่กูเห็นมึงเก่าแต่กูก็เผามึงยกวงไอเหี้ยส้นตีนไม่ใช่เกาเหลามึงโดนกูเหมาจนครบโซนระวังเพื่อนมึงเอาไว้ให้ดีระวังจะกลับไม่ครบคนมึงโดน get high มาจัดทรงให้รู้เอาไว้กูอย่างคม
กูเปิดบาร์แลกกันมากกว่า7คำและทำพวกมึงแม่งเจ็บกันพวกมึงมีค่าแค่เศษดินแล้วที่มึงโมนี่เสร็จยังเดี๋ยวมึงก็รู้ว่าเจ็บจริงเพราะเรามันคนละเกตกัน4คนแต่พวกกู7คิงแค่นี้ที่พวกมึงเข็ดยังไอ้ก่อนนะนายผ่านกูไม่ง่ายมันลดแล่นกูไม่อยากลดตัวไปพบแม่งลูกปืนที่มาจากกระบอกมันก็แน่นสัสๆมันลูกบาสกระทบแป้นแนะนำให้มึงกลับไปพบแพทย์กูซัดมึงหลับตั้งแต่ยกแรกอย่าคิดว่าแจ๋วเลยสัตว์เพราะวันนี้4คนขึ้นมาจัดกันครบแช่นยังห่างกันต่างระดับมึงอย่ามาวัดเชิงหรือมึงอยากจะวัดประหลาดให้พวกมึงนัดเจอสมองพวกมึงไอสัตว์กูว่าสักพักเบลอไอสัตว์ไอมาแต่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 ฟักเจอกันมาแล้ววะเห็นพอเอาเข้าจริงๆมึงไม่กล้าปะทะเลยที่มึงเป็นทุกวันนี้มึงบ้าปะวะแต่ว่าสุดท้ายมึงต้องคาละวะพวกมึงนี่มารชะมัดโดนตีนกูให้เป็นตาประทับและพวกกูนักเลงพอกูไม่พากันซ้ำแต่ระวังหมัดของกูทำให้ตามันช้ำ
พวกกูมากับแก๊งนั้นรวมกันมาชุมนุมให้พวกควายที่ชอบลืมบุญคุณเออกูแล้วไม่ใช่ลูแปงแต่ระวังเพื่อนกูยิงมึงจนรูพุนกูโฟคิงไม่โชว์บิงมึงโดนกินแต่ลามกูคมสัตว์มึงโดนตัดเหมือนกูเป็นโลนินฝีมือพวกกูไหลจัดดูว่าน้ำตกก้าวจนแล้วมึงอย่ามาให้พวกกูเอาจริงเดี๋ยวเปิดบังใครเข้าโซนกูให้ขี้เท่าอมมึงเศร้าจนไม่กล้าเล่าแอบไปกระเด้าลมวันนี้มีกิจกรรมเชิญแรปเปอร์ขอเชิญชาวบ้านรอบๆมาเข้าชมกูมึงโกเดี๋ยวโดนกูทะลวงไม่ต้องพึ่งโชคกับโดนถ้ามึงอยากฟังก็ชวนให้ไปเรียกพวกมันรวมจะควรหรือไม่ควรเพราะถ้าเจอข้างนอกกูจะเละจะให้กลัวเดี๋ยวสวยกันตะแคงพวกกูแชมป์ไม่ต้องอวยมึงจะมันหรือว่ามวยทำเป็นรวยเหมือนราชาแต่สดามึงมันเฮี้ยกูไม่เทียบเลยราคาจะวัดมึงก็มาเดี๋ยวจะลูกคำซวยไอ้เหี้ยก็ลองฟังเสียงควายเดี๋ยวมึงอายเพราะกูโหดเดี๋ยวกูโหดจนต้องโสดอภิธรรมแล้วก็ฟังกันสักหน่อยก็จะปล่อยให้มันลอกกูไม่ชอบอาจจะสั่นดูเสียวไว้สัตว์ทำเหมือนเฟี้ยวไอ้แกอยากฆ่าจะไปตัดยาวฟันหน้าหักพอพ้นแต่รำโง่ๆถ้าแรปของมึงมี
เยี่ย
ไอสัตว์เย็นแม่กูเห็นมึงเก่าเดี๋ยวกูก็เผามึงยกวงไอเหี้ยส้นตีนไม่ใช่เกาเหลามึงโดนกูเหมาจนครบโซนระวังเพื่อนมึงเอาไว้ให้ดีระวังจะกลับไม่ครบคนมึงโดนเก็ตไฮมาจัดทรงให้รู้เอาไว้กูอย่างคม
คุณภาพต่ำ
กูเปิดบาร์แลกกันมากกว่า7คำและทำพวกมึงแม่งเจ็บกันพวกมึงมีค่าแค่เศษดินแล้วที่มึงโมนี่เสร็จยังเดี๋ยวมึงก็รู้ว่าเจ็บจริงเพราะเรามันคนละเกตกัน4คนแต่พวกกู7คิงแค่นี้ที่พวกมึงเข็ดยังไอ้สัส
Hey, yo, shot, let's go all low.